อ่ะจุ๊บกันแล้วนะครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้พี่มอนอนแล้วพี่มอนอนกินหญ้าแต่เช้าเลย เฮตุงกับเฮตังเขาเป็นเพื่อนกับพี่มอ มอจุ๊บกันก่อนตังมาจุ๊บพี่ก่อนเร็ว ตัง ตัง มาจุ๊บพี่มอก่อนลูกอ่ะพี่ตุงมาจุ๊บพี่มอดิ มอ วันนี้พี่มออากาศดีพี่มอพากันนอน เนี่ย พี่มอไปหาพี่มอลูกไป นู่นไปหาพี่มอไปไปนู่นน่ะพี่มอนอนแล้วไป ไปจุ๊บพี่มอนะจุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บเลยลูกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บอ่าจุ๊บกันจุ๊บกันรักกันลูก เฮตุงกับเฮตังมาหาพี่มอมอ จุ๊บหรือยังจุ๊บพี่เขายัง จุ๊บจุ๊บแล้วลูกจุ๊บจุ๊บ เฮตังจุ๊บแล้ว จุ๊บพี่มอก่อนลูกรักกันก่อนเร็วเร็ว เร็ว พี่มอเขานอนแล้วเขากินอิ่มแล้ว มอ เอาทำไรน่ะ จุ๊บพี่มอยังพี่ตัง มอนี่มาหาพี่ตัวนี้ มอไปจุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บพี่เขาก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บพี่มอก่อนเนี่ยพี่มอเดินมาหาแล้วไปจุ๊บพี่มอเลย มอ ไปจุ๊บพี่มอก่อน ไป จุ๊บจุ๊บ ตังไปจุ๊บพี่มอ รักกันก่อนเร็วๆมอเออรักกันรักกัน มอ <laughs> พี่มอลุกอะ มอเนี่ยพี่มอมา มอ ไปเห่าพี่เขาทำไมอะลูก มอ มอมอ มอมอน่ารักนะ พี่มอนี่มาเล่นกับพี่มอนี่มาแม่เล่นกับพี่มอ อ๋อพี่มอเขามีเห็บด้วยนี่หว่า พี่มอเขามีเห็บ